เป็นหนังล่าสุดของคุณเต๋อนวพลของค่าย GDH นั่นก็คือเรื่อง Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอครับผม เป็นหนังที่บอกเล่าเกี่ยวกับชีวิตของเกาครับ นักกีฬา sport stacking ก็ใช้ชีวิตร่วมกับเจนางเอกของเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยก็ตัวหนังก็บอกแล้วว่ามันเริ่มต้นยังไง แล้วสิ่งที่เราต้องติดตามก็คือความสัมพันธ์ของทั้งสองมันจะไปเป็นยังไง แล้วว่าต้องติดตามด้วยว่าเกาอ่ะจะสามารถอยู่กับ sport stacking อ่ะโดยที่เขาต้องทำลาย world record แล้วก็ไปแข่งระดับโลกเนี่ยแต่ว่าความสัมพันธ์เขากับเจก็เริ่มล่อแร่ลงที่ทุกทีแล้วก็เลยต้องติดตามว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงครับผมดูจบปุ๊บรู้สึกยังไงรวมๆแล้วก็ชอบมากๆชอบเพราะว่ามากๆเพราะว่าเราไม่ได้มีความคาดหวังกับเรื่องนี้แล้วพอมันไปดูปุ๊บมันเกินคาดไปเยอะเลยก็เลยทำให้รู้สึกว่าสุดยอดสำหรับเรื่องนี้ไม่คิดเลยว่าคุณเต๋อนวพลจะถ่ายทอดความเบียวความกาวได้เยอะขนาดนี้เยอะมากๆเยอะโดยแบบอธิบายยังไงดีกวางมันล้นอ่ะโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยคุณเกาเนี่ยรับบทโดยคุณนัทเนี่ยเล่นดีมากผมไม่คิดว่าผมมาดูหนังเรื่องนี้แล้วจะเห็นตัวละครพูดคุยกับคนดู
มากๆเลยเหรอ เอ้ยฉากนี้เซอร์ไพรส์จริง
ผมให้เปอร์เซ็นต์ความเบียวเลยก็คือ 100% คุณเกาอ่ะ100แบบ 100% เลยในการเบียวความรู้สึกกวางเป็นไงบ้างครับ
ตั้งแต่เริ่มเรื่องมานาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายอ่ะมันจะมีตอนไหนบ้างที่รู้สึกว่าช้าเบื่อหรือไม่อยากดูอ่ะแต่จังหวะที่เบื่อก็บอกตรงว่าหาไม่ได้ใน Fast and Furious คือหนังอ่ะมันเล่นกับความเร็วเว้ยแล้วพอมันเร็วอ่ะมันเหมือนตัวเราอ่ะเร็วไปด้วยแล้วยิ่งการดำเนินเรื่องที่แบบเร็วแต่หรอกพูดเร็วมันเลยทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะได้พักหายใจมันจะมีช่วงที่ก่อนเขาจะซ้อมเล่นแก้วเนี่ยเขาจะมีการแบบหายใจฮึบเข้าอย่างเงี้ยมันเลยทำให้กวางอ่ะบางครั้งรู้สึกว่าอินไปกับตัวละครไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ในหนังไทยหนังของผู้กำกับที่โดยเฉพาะคุณเต๋อแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะเจอหนังที่เล่าเร็วๆแบบเนี้ยแล้วก็ตัดเร็วๆแต่ว่าก็มีความคิดว่าถ้าเป็นคนดูที่อาจจะไม่ได้มีการดูหนังแอคชั่นมาก่อนในหลายเรื่องที่แบบเขายกมาล้อเลียนอย่างเงี้ยกวางคิดว่ามันอาจจะไม่ทำให้รับหนังเรื่องนั้นได้ 100% จากสิ่งที่เขาอยากจะเล่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่ออาจจะแบบ
รับความตลกใช่ไหม
ความตลกความ
จะไม่ขำกับมุกนั้นใช่ไหม